ສະບາຍດີເພື່ອນທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ຈະພາພວກເຮົາກັບເຂົ້າປ່າຍິງກະຮອກເນາະ ກຳລັງຂຶ້ນມາຮອດພູເນາະ ເຮົາເຮົາຈະໄປທາງນີ້ເນາະ ຈະລົງນີ້ໄປພຸ້ນເນາະ ກໍພວກເຮົາໄປນຳກັນເດີ້ ມື້ນີ້ກໍກັບເອົາປືນເນາະ ກັບເອົາປືນນີ້ເນາະ ກັບມາພູນີ້ເນາະ ເຂົ້າປ່າຍິງກະຮອກຍິງຕົວໃນຄືເກົ່າເດີ້ ກ່ອນເຮົາຊິເຂົ້າປ່າເນາະ ກ່ອນເຮົາຊິເຂົ້າປ່ານີ້ເຮົາຕ້ອງລອງປືນກ່ອນເດີ້ ຕ້ອງຕ້ອງລອງປືນກ່ອນ ເພາະວ່າໂດນແລ້ວເນາະ ໂดນແລ້ວບໍ່ໄດ້ຍິງແລ້ວເນາະ ບໍ່ໄດ້ຍິງແລ້ວ ຢ້ານປືນນີ້ມັນບໍ່ຖືກແລ້ວເນາະ ແລ້ວເຮົາຈະພາພວກເຮົາລອງປືນກ່ອນເນາະ ເຮົາຈະລອງບ່ອນນີ້ເນາະ ຖ່າຍຮູບເນາະ ນີ້เราบ่เห็นแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกบาดหนึงเนาะ ບ່ອນເຂົາເຂົ້ານີ້ເນາະ ບ່ອນນີ້ເນາະ ບ່ອນເຍີນີ້ເນາະ ບ່ອນເຍີນີ້ເນາະ ໄປເບິ່ງໃກ້ໆເນາະ ບໍ່ຖືກເນາະ ຍິງປະມານຊາວແມັດເນາະ ຍິງນີ້ເນາະ ນີ້ ບໍ່ຖືກເນາະ ຍິງບ່ອນນີ້ເນາະ ເກືອບຖືກ ຍິງຕົວນີ້ ຖືກບ່ອນນີ້ ແລ້ວເຮົາເຂົ້າປ່າໄປນຳກັນເນາະ ເພື່ອນທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ກໍກຳລັງເຂົ້າປ່າແນວນີ້ເນາະ ຊິເຂົ້າທາງນີ້ໄປເນາະ ເລາະຍິງນົກຍິງກະຮອກຍິງຕົວໄມ້ເດີ້ ກໍບໍ່ມີພີເລີເນາະ ກໍມີແຕ່ຕົວຮອດຕົວໃນ ເພາະວ່າແຖວນີ້ຄົນກໍມັກມາເນາະ ເຂົາກໍມັກມາໄລ່ມາເຂົ້າແຖວປ່າຢູ່ແຖວນີ້ເນາະ ແລ້ວເຂົາກໍຍິງຕົວຕົວສັດເຍີໃຫຍ່ໝົດແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍຍັງແຕ່ຕົວນົກຕົວກະຮອກນີ້ເນາະ ຄືວ່າຕົກເລີຍ ຄືວ່າຕົກເລີຍ ໄປເບິ່ງດູ ແມ່ນບໍ່ ໂອ້ ຕົວນີ້ກະຮອກກິນມາແທ້ກິນມາว่ะ ໄປເບິ່ງແມ່ແມ່ນບໍ່ โอ้แม่นแล้วไกลบ่เห็นแจ้งเนาะ ถึกนก ถึกดีโอ้ ได้เลยนก ตอกกบตอกนะ ทิ้งแต่ตัวเดียว หลายตัวจะบินไปหมดละ คิดว่าอยู่นี่ เฝ้ายิงนำกะนำกันเนาะ ยิงตัวหอกแดงอยู่นี่เลย ลงไปเก็บมัน เมื่อกี้นี่ยิงอยู่ลุ่ม เก็บนี่ไปเก็บนี่ โหดโหด สองตัวสามตัวโอ้แล่นหมด บ่เห็นมา โอ้ย ตกมาแถวนี้นะ โอ้ย ซอกบ่ได้อะ บ่เห็น ยิงอยู่ถึงนะ น้ำไปแล้ว ถือแล้วนะเมื่อกี้นี่เบิ่งนะ สอบไปสอบอ่ะ ผมเห็น โอ้ โอ้อยู่ลุ่ม ไต่กายได้ไปละ นี่ หอกแดง โอ้โห ไกลได้ไกลอ่ะนี่ มาค้างอยู่แบบนี้ โอ้ยสุดยอดถือแบบนี้นะ ไปไกลแค่นี้ คือสำนี้มันยังไปไกลอยู่เนาะ ได้แล้วได้แล้ว หอกแดงโอ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะพูด สุกดีสุกดี คักคักคัก รอยิงตัวมือเนาะ ตอนนี้เนาะ ก็ได้ก็หอกตัวหนึ่งได้นกตัวหนึ่งเนาะ ได้นก ตัวลอกตัวหนึ่งแล้วเนาะ ฝนก็ตกแล้ว ฝนก็ตกแล้วค่อยกา ค่อยก็จิเมือเนาะฝนก็จิเมือแล้วเนาะ เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำฝนก็ตก ถ้าคืนนี้ก็จะเอาสำนี้เนาะ สิเอาสำนี้เพราะว่า มันก็สิค่ำแล้ว ได้ตัวหนึ่งสองตัวพอกินแล้วก็เอาสำนี้ ก็สิเมือตูบเนาะ มื้อนี้ก็ น้องสายครับ ลูกหลานมาสามสี่คนเนาะ แต่ เขาก็จะเมื่อไปตูบเนาะเขาก็สิพาเรือไปตูบเด้อไปว่า น้องสายกับ ลูกเขา เราสองคนยิงได้จากโตเนาะ ก็สิกลับแล้วเนาะ อู้ไม่ไม่ไม่ฝุ่นหิฝุ่นหิ ไอ้หมานี่เนาะส้มเนาะ คือสิเสพนะ กินข้าวแล้ว กินข้าวอิ่มก่อนจึงกินเด้อหมานี่นะเพราะมันส้มหิ ไว้อย่างนี้เนาะ เพขุดเนาะ ได้ใบนี้เนาะ เอามาใส่เอามาเสิร์ฟตัวหอกกินเด้อตัวนี้ ไว้อยู่ถึงนี้เนาะ ใบเนาะ อันนี้ก็ หมากเห็ด นี่ หมากเห็ดเนาะ สิกินน้ำ กับตัวห่อเด้อ หมากเห็ดนี่เอาไว้อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ตัวห่อเมื่อกี้ถึง ห่อแดงเนาะ มาห่อตู้แล้ว กำลังจีต้มข้าวกินเนาะต้มข้าวนำกันเนาะ วิ่งไหนทุกคน
Tôi chấp vào năng ấy.
ตอนนี้ น้องสายกับลูกมาแล้วเนาะ ยิงตัวห่ออยู่เถิงของเด้อเบิ่งคือว่า ได้หลายเติบ ได้จากโตเนาะ
Hảo sao? Ừ.
โอ้ยยิงได้ตัวพี่ลูก
Nó có tôi mấy nó.
ไรตู้
Lấy tu nào không tử hết tu bắt đầu.
เบิ่งไหม ได้จากโต
Lấy sàn tôi.
อ๋อ สามตัววะ เบิ่งไหมตัว นกพี่ลูก
Nó chả.
โอ้ตัวนกพี่ลูก
Nó chả. Đó.
โอ้ยเนาะ
Nó lơ hả? Quá.
你用过
Ông quá.
你用过
Cái cái lại trở nhỏ chi cái là
Nó chỉ phùng à nó.
你弄
Nó tôi náo tử.
弄啊去
Nhỏ sao nó. Thôi tôi náo tử rồi.
ยิงยิงแท้ยิงว่าได้สามนี้ตัว
cái này
เอาได้สองตัว
Tôi bắt đầu
có ai ô trò thế này.
ไฟลองปืนนะ
Cứ tử nó lấy tôi cứ tử ồ.
<laughs> เอาไร
Tôi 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 tử á.
ได้ตัวนี้เนาะ
Tôi tử nó lo tôi tử à. Chú tôi không tử.
ในเกมแดงเนาะ
Cái này nó chỉ không chứ để chỉ thằng cơ.
Não tử toàn cho
สนุกไปเลยนี่นะ
chỉ phủ. Nó chỉ phủ ha.
Nó chả.
นุ่งจุปัวเดี๋ยวย้อนนุ่งจุปัวเช็ดจะจะปัวได้ฉันนอนลงก้อน
Vô cho. Vô cho. Nó chỉ chấm nhận luôn nè.
ได้สำ นี้เนาะ
Thầu chỉ đi thầu lấy tôi nó cho quên.
ได้จับตัว เอามาเบิ่งไหม
Chỉ ra nó chỉ phủ nè.
ได้สามตัวนี้อ่ะ
Tôi xem phùng ấy. Sắp phùng.
ตอนนี้เนาะ
Tôi tự biết tệp bên đây.
ได้ เรามาฮอดแล้ว
Ya chẳng có bỏ tôi cho bóng thì bỏ lại ya, sao lúc số gì
สองคนมา ฮอดแล้วเรา จะ ต้มกินกลาง
bỏ rồi.
Ôi,
คืนนี้เนาะ
ôi, nó chưa? Của tôi tôi nó. Ôi, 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 nó, nó
นี่ตัวจีไรหูตื่นเลยเหรอ
Bây giờ ta tu.
sai của nó đó.
นี่ถอดจีไรเหรอ
Một sai của nó đó.
ตอนนี้นะ ตอนนี้เรา กำลัง ต้มข้าวเนาะ นี่นี่เนาะ เอาน้ำเซอร์เนาะ ตอนนี้แล้ว เรากำลังดังไฟเนาะดังไฟแล้ว ไฟลุกกำลังสิลุกเนาะเราต้ม สิต้มข้าวกินเนาะ น้ำเนาะเสิร์ฟน้ำเนาะ มา ต้มข้าวอยู่ป่าอยู่ภูกินก็ต้มแบบนี้เลยเนาะ ดังไฟ เป่าไฟด้วย ให้หลานเป่าไฟเนาะ กำลังลุกแล้วตอนนี้ ต้มข้าวกินน้ำกันเด้อ
นั่นไม่พอเยอะดอกอ่ะ
ดอก ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะ ข้าวสุกแล้ว ข้าวสุกแล้วกำลัง เพราะน้องสายน้องเจีย เรามาแล้ว เขาจะกินข้าวนำการเด้อเพื่อนทุกคนเด้อ
ทำไมจึงทำ
ได้แล้วได้แล้วตอนนี้ ตัดเป็นต้นแล้วมาเพชร มาเพชร หัวกิ่งไข่หัวสีไข่อันนั้นเนาะวู้ คักคักคักเจ้าเอ้ย กินมัน กินข้าวนำกระเซบแล้วตี้ ไฟลุกแล้วตอนนี้
ทำไม จึงทำกับฉัน ได้
ถ้าเบิดเดียวเด้อประมาณสามนาทีเนาะ เรากินนำกัน มื้อนี้สี่คนเนาะผู้น้อยสองคน หลานลูกชายเนาะน้องชายอุ้ย
มาทำคนเดียว
วันนี้ นอนให้นอนนานอนป่านอนภูตลอดเนาะ
เข้าน้ำกัน บ่มีบ่มีอยู่อยู่บ่อนกันอย่างนี้ล่ะ
ชีวิตป่า ชีวิตภูนี่เนาะยากเนาะ
อืมเนี่ยน้ำก็บ่มีอาบ อยู่เนี่ย
ให้น้องเขา
ตีนก็บ่ล้างนะเละแท้เลยว่า นอนเลยผสม
ก็ช่วย
ตื่นมาตาก็บ่ล้างอีก
ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แด่เนาะเพราะว่าอยู่ให้อยู่นานี่ก็ทุกข์เนาะ
เขียนเอาลงมา
ชื่อ
เออ
เด้อ
ไม่หรอก
ไม่ต้องอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรแล้ว
อืม จะเอาลงเนาะลงมาเลย
ปวดแท้ปวดว่าแล้ว
ดึงเข้าของลูก
เขาเลย
เข้าของลูก เนี่ยมา
ได้แล้วได้
เอามาเอามามา
ไปไปไป
ยกมายกมา เออยกมา
เส้น
เอาน้ำ
แล้ว
นี้ตั้ง
เต็มให้
มาแล
เส้นนี้ตั้งเส้นนี้
จีเจ้าปะ
้ว
ตั้งเส้นนี้
เออวางซะนี่ มามามา กินน้ำกันนะเอาบ่วงมา
กินนะกินนะ
เรียกอารมณ์เลยได้เดี๋ยว
บ่วงมา ล้างบ่วงมาล้างบ่วงมา กินได้
อืม
ผมต่ออยู่ใกล้ๆเลย
นี่
เอา
เอาลองดูแสบเกลือเค็มเกลือบ่
สิบบอ
เอาน้อย เอาเลยเด้อ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ซอ
มากินก่อนกินก่อน
โอ้ช่วยชาโลโลจัวจิโต เนอะเฮ้ยผู้น้อยเนาะ เฮ้ยผู้น้อยตัวนี้ ผู้ฟื้นจากได้กูมาให้เนี่ย เอาได้ได้ได้ สองตอนตอนตอน เอาเลยลงซิมก่อน เอาเลยเด้อตอนนี้เรากินข้าวแล้ว เด้อกินน้ำการเด้อเพื่อนทุกคนเนาะ
อันยังไม่ได้เลยปอกก่อน
อืมแซ่บ เนาะผู้ชมเปรียบเนาะ แซ่บบ่
แซ่บ
คักคักคัก